สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม ขอให้ใจของทุกท่าน ค่อยๆผ่อนค่อยๆคลาย เหมือนลมเย็นยามเช้า ที่พัดผ่านกลางป่าอันสงบ วันนี้เราจะพิจารณาเบาๆถึงความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจ เวลาที่เราอิจฉา เวลาที่เราเปรียบเทียบ เวลาที่เราเก็บเรื่องของคนอื่น เข้ามาทำร้ายตัวเอง แท้จริงแล้ว ความทุกข์เหล่านั้น ไม่เคยเกิดจากเหตุภายนอกเลย แต่เกิดจากใจเราเผาใจตัวเอง ด้วยความคิดความยึดความไม่พอใจ ลองปล่อยใจให้ฟังช้าๆ หนึ่ง ความอิจฉา ไม่ได้ทำให้เขาแย่ลงแต่ทำให้ใจเราเหนื่อยลง เมื่อเห็นคนอื่นได้ดี บางทีใจเราก็สั่นไหว อยากมีอยากเป็นเหมือนเขา แต่ยิ่งคิดใจก็ยิ่งร้อน เหมือนถือถ่านไฟแดงไว้ในมือ ให้เราค่อยๆหายใจเข้า เบาๆหายใจออก แล้วบอกตัวเองเงียบๆว่า ขอให้เขามีความสุข ส่วนใจของเราก็จะสงบเป็นของเรา เมื่อเปลี่ยนจากอิจฉาเป็นเมตตา ใจจะคลายเหมือนเชือกที่ถูกแก้ปม เบาและสบาย สอง ปล่อยวางคือการคืนของที่ไม่ใช่ของเรา หลายเรื่องที่เราเก็บมาคิด ไม่ใช่เรื่องของเราเลย เป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านมา แต่เราไปจับลมไว้แน่น มันจึงกลายเป็นทุกข์ ลองวาง วางเบาๆ เหมือนวางก้อนหินออกจากอก แล้วรู้สึกตัวว่า เราหายใจได้โล่งขึ้น การปล่อยวางไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการเลือกไม่แบกสิ่งที่หนักเกินใจ สาม ใจที่ไม่ยึดคือใจที่ไม่เจ็บปวด ความเจ็บปวดส่วนใหญ่ เกิดจากสิ่งที่เราไม่ยอมปล่อย มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ถ้าเราเรียนรู้ ที่จะไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉา ไม่ผูกใจเจ็บ ไม่เอาเรื่องเล็กมาเป็นเรื่องใหญ่ ใจจะนุ่มลง เบาลง เหมือนใบไม้ที่ปล่อยตัวตามลม ไม่ต้านไม่แข็งไม่หนักเกินไป พระพุทธองค์ตรัสว่า ใจที่ไม่ยึดย่อมไม่ทุกข์ ทุกสิ่งจึงเริ่มที่ใจเราเสมอ สี่ จากนี้ไปขอให้ใจของท่านเบาสบาย ขอให้ทุกท่าน วางสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องแบก วางความอิจฉาที่ทำให้ใจร้อน วางความคิดเก่าๆที่ทำให้ใจเจ็บ แล้วหันกลับมา รับรู้ลมหายใจของตนเอง อย่างแผ่วเบา อย่างอ่อนโยน อย่างเมตตาต่อตัวเอง เพราะเมื่อเรารู้จักวาง เราจะไม่เจ็บปวดอีกต่อไป และเมื่อใจสงบ ความสุขจะค่อยๆกลับมา เหมือนแสงอ่อนช่วงรุ่งอรุณ ที่ค่อยๆไหลเข้าสู่ป่า ช้าๆ สงบ อบอุ่น ขอให้ใจของท่าน เป็นพื้นที่ที่เบาสบาย เต็มไปด้วยความผ่อนคลาย และความสงบอันอ่อนโยน สาธุ สาธุ สาธุ